สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเยี่ยมชมศพกยกระดับด้านประมง ของคุณคองศักดิ์โคช่วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากิจกรรมที่ทำภายในศูนย์ศพกเนี่ยทำอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ อันนี้ขอแนะนำนะคะ คือเจ้าของศูนย์ศพกของเราที่จะพามาเยี่ยมชมคุณคองศักดิ์
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม ขออนุญาตแนะนำตัวจักหน่อยเนาะผมข้องศักดิ์โคตรช่วยนะครับ ซึ่งก็เป็นคนเฮ็ดมักชอบเฮ็ดเกษตรนะครับ ซึ่งก็ได้เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับบ่ว่าจะเป็นปลูกผักอ่าแล้วก็ปลูกผักปลอดสารพิษนะครับอ่าช่วงหลังนะครับมาสนใจเรื่อง อ่าประมงนะครับก็เลยมาเฮ็ดกิจกรรมประมงนะครับโดย ท่านประมงอำเภอจังหวัดเพิ่นเขามาเบิ่งแล้วนะครับเพิ่นก็เลย เห็นว่าโยงนี่น่าจะเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์เรียนรู้นะครับก็เลย ได้รับคัดเลือกนะครับ เป็น ศูนย์นะครับของอำเภอนะครับ ครับ ก็สิมี ปลานิ่นนะครับปลานิ่นปลาทับทิมนะครับที่เลี้ยงในร่องคลองคลองนี้ก็สิยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับกว้างก็ประมาณห้าเมตรนะครับ คลอง บ่อนี่นะครับร่องอนุบาลปลาสุลต่านนะครับทางประมง จังหวัดเพิ่นเพิ่นว่าแนะนำว่าปลานี่มัน มันแซ่บว่าซั่นว่า
อืม
แซ่บดี
โอ้
ครับเราก็โตเร็วน้ำนะครับ
ค่ะ
เอามาเลยตัวติดซ้ำสินเฟี้ยงนี่แหละ
ค่ะ
นี่คือแต่ว่า
อันนี้จะมือเหรอคะ
ได้ประมาณเดือนเดือนเศษ
ค่ะ
ถือว่าใหญ่ไว้อยู่
ค่ะ
ผมว่า เอามานี่ติดเดียวซ้ำสินเฟี้ยงนี่แหละ
เออ
ปลาสุลต่านภาษาคนว่า บ้านเขาเอิ้นปลาบ้าเนาะ
บ้านเอ่อปลาโป้งปลาโป้งปลาพ่วง
แม่นบ่ ปลาพ่วงแม่นบ่
ค่ะ มันเป็นตระกูลเดียวกัน แล้วข้างล่างนี่ปลูกยังคะนี่
อันนี้อันนี้ ไอ้กระเจียวปลาเฮาไหมกระเจียวอยู่ในป่าไหมเราก็มาปลูกไอ้
อ๋อต้นกระเจียว ค่ะ ผ้าเหรอ
คานะครับปลูกคาสำหรับว่าง่ายๆว่าบริหารพื้นที่ให้มัน้
โอ
อ่าได้
ประโยชน์
ให้มัน
ประโยชน์
สูงสุด
มีผล
สูงสุดเลยว่าเนาะ
อ่ามีผลผลิตเลยทุกอย่างเลย
งาน ทุกตารางเมตรนี่ต้องต้อง
ค่ะ ได้ประโยชน์ได้หมด
ได้ใช้ประโยชน์หมดนะครับ
หอยเชอรี่เขานี่เลี้ยงบ่นะเรือมันธรรมชาติครับ
มันมาเองนะครับแต่มันมาเองมันก็บ่พอหอดพอกินสินี่นี่
เออ
โอ้โห ที่
โอ้
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
โอ้ โหว่า สิได้กินเขาวแล้วสิ โอ้ กระชังนี่จะพลาดพ่อ
สองพันครับ
เออ
สามพัน
จ้ะ
แต่ว่าขานี่มันหลุดไปนี่คือมันหลุดออกไปข้างนอกนะครับ
อ๋อค่ะโอ้ตัวใหญ่เห็น
มันหลุดไปเรื่อย จริงแล้วไอ้ที่เลี้ยงอยู่หน้าเขา ทำตัวเองได้ปลา ผู้นี้ก็ปลูกในหลุมกล้วยเด้
ค่ะ
เออพอปลูกในหลุมกล้วยแล้วมันก็นั่งนะครับ
เออ
เริ่มเป็นหน่วยแล้วล่ะเริ่ม ไปลองเลย ร่องรอยน้ำท่วม ครับผมขอขอบคุณประมงนะครับประมงอำเภอประมงจังหวัดนะครับที่ให้โอกาสนะครับได้รับเงิน หมื่นสองนะครับขอบคุณสปกนะครับที่ได้ให้โอกาสผม ได้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ถ้าพี่น้องนะครับหรือว่าเกษตรกรสนใจนะครับอยากเข้ามาเรียนรู้อยู่ศูนย์ เรียนรู้ของผม ยินดีนะครับ เบอร์โทรแบบศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าห้าแปดศูนย์เก้าเก้านะครับยินดีนะครับ
โอเค